มาแล้วจ้า ขนมเปี๊ยะลิลล์ลดาสุดฮิตใน TikTok ชิ้นใหญ่ไส้แน่นลาวาทะลักรีบมาลองกันได้ที่งานเกษตรรุ่งเรืองเมืองสองแคว จุดเด่นของเขาเลยก็คือไส้แน่นๆลาวาเยิ้ม หวานกำลังดีไม่เลี่ยนเลยนะละมุนสุดแถมเขายังมีให้เลือกหลายไส้ ไส้ช็อกโกแลตดูไบ ช็อกโกแลตเข้มข้น เส้นนูคาฟ้ากรอบๆ ไส้นูเทลล่าฝอยทอง อันนี้คือไส้ทะลักฝอยทองแน่นๆ ไส้ชาไทยโมจิฝอยทองลาวา ชาไทยเข้มหอมละมุน และอยากให้ลองไส้ฝอยทองไข่เค็มลาวา หอมไข่เค็มกลมๆไส้ลาวาทะลักของจริง รอบนี้เขามีเมนูใหม่มาด้วย แป้งล้วนนมฮอกไกโด นุ่มๆ จิ้มกับนูเทลล่าและเส้นนูคาฟ้า บอกเลยว่าโคตรฟิน ราคาดีสุดๆ แค่ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาท เขาทำสดใหม่ทุกวันแล้วของก็หมดไวมาก ใครอยากลองต้องรีบพุ่งตัวไปเลย มาเจอขนมเปี๊ยะไส้แน่นๆ ได้ที่งานเกษตรรุ่งเรืองเมืองสองแคว พิกัดร้านเดินจากเซเว่นศาลากลางมาซ้ายมือ เยื้องๆกับร้านกะละแมแม่เกดงานมีตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ แปด สิงหาคมนี้ รีบเลยนะ ขนมเปี๊ยะไส้ทะลักรออยู่